พวกเรานะคะก็ได้มาถึงหมู่บ้านจันลมนะคะ กลุ่มทอผ้าไหมบ้านจันลมค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ รมเลย
สวัสดีค่ะ ค่ะถามมา
อยากทราบว่า ประวัติความเป็นมาของการจัดตั้งกลุ่ม ผ้าไหมบ้านจันรมนะคะ
ก็ บ้านจันรมเป็นหมู่บ้านทอผ้าไหมเนาะแล้วก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ค่ะ
การรวมกลุ่มนี้คือดั้งเดิมพ่อแม่เราทำอยู่แล้วทีนี้ ทางอำเภอเขาให้มีการจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะ ทางหน่วยงานเขาจะช่วยดูแลเรื่อง การคัดสรรผ้าไหม ว่าผ้าไหมมีคุณภาพหรือยังเขาจะได้ช่วยปรับปรุงให้เราการรวมกลุ่มก็คือ เราประชุมชาวบ้านใครอยากเป็นสมาชิกกลุ่มสตรีทอผ้าไหม ก็ให้มาสมัครมาลงชื่อ แล้วก็ รวบรวมเงินกันตั้งกลุ่มขึ้นมา แล้วก็ทอผ้าส่งประกวด รวบรวมกลุ่มนี้คือใครอยากเข้าก็คนละ20 บาทเข้ากลุ่มตอนแรก20 บาท แล้วพอทอเสร็จก็เอามารวมกันขายที่นี่
อยากทราบว่าผู้ที่เริ่มในการจัดตั้งกลุ่มนี้คือใครคะ
ก็จัดตั้งกันเอง
จัดตั้งกันเอง
จากประธานกลุ่มก็ธิดาวันผาเจริญเห็นป้ายอยู่ข้างหน้าไหม
ค่ะ
จ้ะนั่นแหละเราจัดตั้งกันเอง
คือมีลักษณะการรวมตัวกันอย่างไรคะคือมีใครชักชวน
ก็ทางอำเภอไง
อ๋อค่ะ
จ้ะ ทางอำเภอเขาให้มีการจัดตั้งกลุ่มขึ้นมา เพื่อที่จะส่งผ้าคัดสรร
ทำไม
การคัดสรรผ้านี่คือเขา จะช่วยปรับปรุงดูแลผ้าของเราให้มีคุณภาพ ให้ได้มาตรฐานให้ได้ราคาเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย
ทำไมการรวมตัวกันได้มีแรงจูงใจอะไรที่ทำให้เกิดการรวมกลุ่มขึ้นมานะคะ
ก็การทอผ้ามันเป็นอาชีพ ถ้าพูดไปมันไม่ใช่ เหมือนกับว่าถามว่าอาชีพเสริมไหมเป็นอาชีพเสริมแต่ถ้าหลักความเป็นจริงแล้ว คืออาชีพหลักเลยเพราะว่าการทำนาเราทำแค่ปีละครั้งอันนี้เราทำได้ตลอด24ชั่วโมง นี่คืออาชีพหลัก ทำให้ชาวบ้านเรามีรายได้เพิ่มจากตรงนี้
ตอนเริ่มก่อตั้งครั้งแรกมีจำนวนสมาชิกจำนวนกี่คนคะ
ตอนแรกมี10คน
ปัจจุบันนี้จำนวนสมาชิกทั้งหมดกี่คนคะ
ตอนนี้สมาชิกก็ยังคงเดิมอยู่ มีอยู่แค่นี้10คนแค่นี้
แต่ละคนมีอาชีพอะไรคะ
ก็ อาชีพทำนากับทอผ้าไหม
เงินกองทุนของกลุ่มจำนวนทุนคือว่าการระดมทุนแบบไหนคะ
ระดมทุนก็คือลงหุ้นกัน เสร็จแล้วก็มีการกู้ยืมจาก แบงก์บ้างจาก กองทุนหมู่บ้านบ้างแล้วก็มาลงทุนกัน ต่างคนต่างลงทุนเสร็จแล้วก็ผ้าก็เอามาวางขายด้วยกัน
ท่านใดเป็นประธานกลุ่มคะ
ธิดาวันค่ะ
ลีลาวัน
ธิดาวันไฟเจริญ ป้าอยู่หน้าบ้านเบอร์โทรอยู่หน้าบ้าน
ปัจจุบันก็มีกี่คนคะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่10คนเหมือนเดิม
ท่านว่า
ก็อันนี้เสร็จหนูก็ไปขยายความเอาเนี่ย ตัวไหนไม่เข้าใจก็โทรมา
ทางกลุ่มมีวิธีการมาตรการทำการ
ก็ อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนว่าใครที่สามารถทำได้ คนไหนที่มีความสามารถรับผิดชอบได้ ก็คือการสาวเสียงไง
เริ่มแรกในการจัดตั้งกลุ่มขึ้นมามีการระดมทุนเข้าหุ้นกันหรือว่ายังไงคะว่า
ตอนแรกเราก็ลงหุ้นกัน คือหมายถึงว่ามีการฝากออมคนละ20 บาทเดือนละ20 บาท
การระดมทุนของสมาชิกขั้นตอนนี้คือลงทุนเยอะเท่าไหร่คะลงจำนวนเท่าไหร่
อันนี้อยู่ที่ว่า แต่ละคนเขา ทอผ้าอะไรเขาสามารถลงได้มากน้อยแค่ไหน
ความรู้ในการ
ทอผ้าไหมจ้ะ
ทอผ้า เอาผ้าไหมเลยใช่ไหมได้ค่อยอันนี้แหละตามเอา นี่ก็ไม่ต้องถามเยอะหรอกคุณสุภาพ
อะไรอีกหมดยัง
ด้านโครงสร้างของคณะกรรมการมีไหมคะ
หมายถึงว่ายังไง
ก็คือโครงการเนี่ย SML อะไรเงี้ยอ๋อ
อ๋อก็ทุนที่ได้มาก็คือ SML นี่แหละ SML ทางอำเภอเขาช่วยมาทางจังหวัดเขาช่วยมาก็แบ่งเงินกัน ซื้อเส้นไหมซื้อเส้นยืนซื้อสีซื้ออุปกรณ์การทอผ้าไหมมาเพิ่ม มาเสริมเอา
ด้านบทบาทของคณะกรรมการที่มีต่อสมาชิกในกลุ่ม
ก็คือซื่อสัตย์ต่อกลุ่ม
สต็อปก่อนก็ได้ กรรมการทำกิจกรรมอะไรบ้างคะคือในหมู่บ้านของเรา
หมายถึงว่าในกลุ่มใช่ไหม
ค่ะในกลุ่ม
ทำกิจกรรมของหมู่บ้าน
ค่ะ
ก็ เวลามีงานเข้าพรรษาแห่เทียน แล้วก็ กฐิน ผ้าป่าอะไรเงี้ย เขาก็ต้องมีการจัดวันพ่อวันแม่ก็ต้องมีการ จัดงาน ตามหมู่บ้านทำความสะอาดแล้วก็พัฒนาหมู่บ้านอย่างเงี้ย
กิจกรรมเมื่อใดที่ ทำแล้วบ้างคือ
หมายถึงว่ายังไง
ตัดออกมาข้อนี้ไม่เอา
ทำไมจึงต้องทำและมีขั้นตอนการดำเนินงาน ทำไมจึงต้องทำ และมีขั้นตอนการดำเนินงานอย่างไร การทำผ้าไหมตัวนี้ใช่ไหม การทำผ้าไหมตัวนี้มันก็มีขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มต้นปลูกมอนเลี้ยงไหม ทำไมถึงมีการทำถ้าเราไม่เริ่มต้นถ้าเราไม่ดำเนินชีวิตตั้งแต่ปลูกมอนเลี้ยงไหมสาวเส้นไหมแล้วก็มาย้อมมาทอมันก็ทำไม่ได้มันก็ต้องเริ่มต้น ขั้นตอนก็เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มแรก ไม่รู้ตอนนี้
ฟังไอคลิปก่อน
เนี่ยเริ่ม ทราบว่าปัญหาและอุปสรรคการทอผ้าไหมเป็นยังไงคะ คือปัญหา
ปัญหาและอุปสรรคการทอผ้าไหม การทอผ้าไหมมันต้องใจเย็นต้องมีฝีมือ แล้วก็ ถ้าเส้นไหมมันจะละเอียดละเอียดแล้วก็ บางมาก เส้นก็เล็ก จะให้ตอบยังไงหมายถึงว่า ตอบไม่ถูก